ครับมาต่อกันอีก นิดนึงครับ อ่า เป็น วีโก้ สี่ประตู สี่คูณสี่ นะครับ ลำนี้นะครับแต่ง full set ของป๋าชีพอ่างทองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับที่บ้านใกล้เรือนเคียง ไม่ลืมมาใช้บริการกันนะครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาของเรานะครับ ชุดแต่งก็ กันชนท้ายครับของฮัมเมอร์ครับหล่อๆเทพๆอยู่แล้วนะครับ แม็กบัตเล่ฮะแม็กบัตเล่ตัวนี้ก็เป็นลบซี่ศูนย์นะครับลบศูนย์สีเทาครับ กว้างแปดนิ้วนะครับ รัดกับยางเล็กซีครับ เล็กซีก็ขนาดยางก็สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหกนะครับกำลังดีหล่อๆนะครับ เดิมทีของป๋าชีพนี่ก็ออกลุยบ้างอยู่แล้วครับ แต่คือยังไม่ได้อัพช่วงล่างใหม่ครับวันนี้มีโอกาสได้มา ให้บริให้ใช้บริการของ NK สี่คูณสี่ ครับอยุธยาของเรานี่เองครับไม่ไกลไม่ไกลครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับป๋าชีพที่ไม่ลืมกันนะครับ กันชนท้ายนี่ก็ห้อยติดวินด้วยนะครับติดวินเป็น top speed นะครับ เป็น top speed ตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์นี่ก็ดึงสบายๆครับอยู่ที่ประมาณดึงได้ ห้าถึงหก ตันครับสบายๆนะครับขอให้เรายืนนิ่งๆดีๆฮะ เติมแต่งด้วย snorkel ครับตัวนี้ snorkel นี่ก็เลือกใช้เป็นของไฮลักครับราคาเบาๆครับไม่แพงครับ นี่ฮะหล่อๆครับ โช้คที่เลือกใช้ก็ เป็นโช้ค Profender นะครับ Profender monotube ครับตัวนี้หน้าหลังนะครับแล้วก็สปริงที่เลือกใช้เป็นของออสซี่ครับ ออสซี่นี่ก็ถือว่านุ่มหนึบอยู่แล้วครับของเขานี่รับประกันคุณภาพเรื่องหนึบครับ หนึบแน่นนุ่มฮะ ลงตัว กลมกลมครับ กันชนหน้านี่ก็เลือกใช้เป็นของ เค ซี ที นะครับ เป็นเขาเตี้ยครับงานเรียบๆราคาไม่แรงครับเบาๆครับตัวนี้ นะก็สวยเข้ารูปเลยทีเดียวครับเดี๋ยวตอนเสร็จผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โป่งล้อที่เลือกใช้นะครับเป็นของ ไอ ซี ดี ครับ ไอ ซี ดี ก็นุ่มๆหนึบตัวไม่ใช่ฮะตัว ไอ ซี ดี นี่ของเขาเป็น ไฟเบอร์นะครับโทษทีฮะ เป็นงานไฟเบอร์สามารถแตกร้าวนี่สามารถซ่อมได้นะครับเป็นยิงสีเปลือกส้มสีระเบิดฮะ ตัวนี้ยิงจริงนะครับยิงจริงเจาะจริงกับตัวรถนะครับ ไม่ต้องกลัวปลิวหลุดหายนะครับสำหรับโป่งของ ไอ ซี ดี ครับ ยี่ห้อนี้ก็ถือว่า หล่อเหลาอยู่แล้วครับ แดงๆนี่ที่เราเห็นนี่ครับเป็นกันโคลงนะครับกันโคลงนี่ก็เป็น balance arm ครับเข้าโค้งสาดโค้งนี่สบายๆครับ สำหรับงานยกสองนิ้วสองนิ้วครึ่งครับถือว่า สาดโค้งได้สบายๆนะครับ นะฮะเป็นกันโคลงครับ ด้านล่างนี่จะเป็นก้อนรองแหนบด้วยนะครับก้อนรองแหนบนี่ก็ เป็นก้อนรองแหนบปรับองศานะครับซึ่งเป็นก้อนยกโดยตรงนะครับเนี่ยจะเอียงข้างหนึ่งโนนสูงข้างหนึ่งเตี้ยข้างหนึ่งนะครับเป็นก้อนที่ปรับองศาโดยตรงนะครับไม่ ไม่ใช่ว่าเราเอาก้อนโหลดมามาใส่นะครับ ถ้าเราเอาก้อนโหลดมาใส่เนี่ยเพลามันจะหักนิดนึงจะดูไม่ smooth นะครับ หลายๆคนใส่มาก็ต้อง ผมก็ถอดออกนะครับ ให้ถูกหลักจริงๆก็คือเป็นก้อนยกโดยตรงนะครับ จะเป็นยก หนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วก็ว่าไปนะครับ สีดำๆนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นตัว drop เพลานะครับ drop เพลาขับหน้านะครับซึ่งตัวเนี้ย อ่ายกสองนิ้วหรือสองนิ้วครึ่งเนี่ยจำเป็นมากครับสองนิ้วครึ่งนี่ฮะ คือเพลามันจะชัน เวลาหักเลี้ยว มันจะลั่นนะครับเพลาจะลั่นโป๊ะโป๊ะโป๊ะอะไรเงี้ย มันฝืน พอเราใส่ตัว drop เพลาไปแล้วเนี่ย อาการ ลั่นอาการฝืนตัวของมันนี่จะหายเลยครับ แล้วก็ประหยัดยางหุ้มเพลายางหุ้มเพลาก็ไม่ค่อยขาด นะครับถือว่าเป็นตัว drop เพลาที่ใช้ได้ผลนะครับราคาไม่แรงครับเบาๆครับ ของซันนะครับยี่ห้อซันนะครับตัวนี้ ตัว drop เพลาหน้าครับตัว drop เพลาขับหน้าครับ นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยังป๋าชีพนะครับ ที่ ให้ เอ็น เค ได้ บริการได้ มาใช้บริการกันนะครับต้องขอขอบคุณป๋าชีพอ่างทองครับ อ่า ของป๋าชีพนี่ก็อยู่ที่ อ่างทองของเราเนี่ยไม่ไกลไม่ไกลครับ อ่าร้านองค์อาจ จรัสนีการแพทย์นะครับ ของของป๋าชีพนะครับที่อ่างทองนะครับ ก็เดี๋ยวผมรีวิวตอนเสร็จให้อีกทีนะครับเป็นยกสองนิ้วใส่ยางสองหกห้า เจ็ดห้า สิบหกนะครับ อของเล็กซีครับ กำลังเหมาะกำลังดีครับคันนี้ก็ ของป๋าชีพนี้ก็จะไปเสร็จแล้วก็จะไปลุยครับ ลุยบ้างขี่เล่นบ้างอะไรอย่างนี้ครับ ต้องขอขอบคุณมากๆครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ฝากกันไปด้วยนะครับ ของเรานี่ตั้งอยู่ริมถนนสายเอเชียนะครับ ถนนหมายเลขหนึ่งครับ ออกจากอยุธยาหันหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ ออกจากอยุธยาตรงป้อมทางหลวงนะครับประมาณสี่กิโลครับอยู่ซ้ายมือครับ ติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับ เบอร์โทรสอบถามเส้นทางก็สอบถามเส้นทางสอบถามสินค้าอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับ กริงกลางสอบถามได้เลยนะครับ ระวังกันด้วยนะครับเรื่องมิจฉาชีพครับหลอกให้โอนเงินมัดจำค่า อุปกรณ์หรือซื้อของต่างๆนะครับ มัดจำน้อยมัดจำมากก็เสียดายแทนครับบางทีมิจฉาชีพหลอกเราให้โอนนะครับต้องระวังกันด้วยนะครับจะให้ดี จะให้แม่นนะครับไม่โดนหลอกครับโทรศัพท์เลยครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ โทรสอบถามกันก่อนครับ วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวในคลิปต่อไปครับ เจ้ารีโวสี่ประตูอ่างทองของป๋าชีพครับขอบคุณมากๆครับที่ให้การติดตามครับขอบคุณครับ
โตใหญ่